อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอการสอนออนไลน์ของคุณครูอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้พบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 นะคะ กับคุณครูกาซะนะคะ และในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องใหม่นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย โอเค และในคาบนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนในเรื่องของตัวกลางของแสงนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1 นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของวัตถุที่เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงได้นะคะ และ 2 นะคะ นักเรียนสามารถจำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงนะคะ โดยเราจะใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านวัตถุนั้นเป็นเกณฑ์ได้นะคะ ค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าแสงกันก่อนนะคะ แสงคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ แสงก็คือพลังงานรูปหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดความสว่างนะคะ โดยแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะการเดินทางของแสงนะคะ แสงก็จะเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ จากแหล่งกำเนิดแสงโดยจะเคลื่อนที่นะคะ ผ่านสิ่งต่างๆก่อนที่จะเข้าสู่ตาของเรานั่นเองนะคะ แหล่งกำเนิดแสงมีอะไรบ้างแหล่งกำเนิดแสงก็อย่างเช่นอะไรบ้างคะ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือหลอดไฟ ไฟฉาย ไฟแช็ก และเทียนไขนะคะ ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงเหล่านี้นะคะ นักเรียนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าทำไมเมื่อมองต้นไม้ผ่านวัตถุต่างๆ ทำไมเราถึงมองเห็นต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังวัตถุไม่เหมือนกันคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมซึ่งจากรูปนะคะ จะมีต้นไม้อยู่ด้านหลังของกระจกใช่ไหมคะซึ่งเราก็จะมองเห็นต้นไม้ที่อยู่หลังกระจกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เกิดจากอะไรเอ่ยเกิดจากมีความเหมือนหรือว่ามีความต่างกันตรงไหนคะ แล้วตัวกลางของแสงคืออะไร แล้ววัตถุใดบ้างคะที่จัดเป็นตัวกลางของแสง เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนได้รู้จักกับคำว่าตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงกันนะคะ ค่ะ และลักษณะการเดินทางของแสงนะคะ ซึ่งแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ จากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ โดยจะเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆก่อนที่จะเข้าสู่ตาของเรานะคะ ซึ่งถ้าหากเรานำสิ่งต่างๆเนี่ยมากั้นแสงนะคะ แล้วแสงสามารถผ่านไปได้นะคะ เราจะเรียกว่าตัวกลางของแสงนะคะ ส่วนสิ่งที่นำมากั้นแสง แล้วแสงไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ เราก็จะเรียกว่าวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ และสิ่งที่กั้นทางเดินของแสงนะคะ แล้วมีผลต่อการมองเห็นของเราเนี่ย เราจะเรียกว่าตัวกลางแสงนะคะ โดยตัวกลางนั้นนะคะ อาจจะเป็นวัตถุต่างๆนะคะ ที่ทำจากวัสดุต่างชนิดกันนะคะ จึงส่งผลเนี่ยทำให้แสงนะคะเคลื่อนที่ผ่านได้แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ค่ะ และถ้าหากเราใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่หลังวัตถุนะคะ เป็นเกณฑ์เนี่ย เราก็สามารถที่จะจำแนกนะคะ วัตถุได้ 3 ประเภทด้วยกันดังนี้นะคะ 1 ก็คือตัวกลางโปร่งใสนะคะ ก็อย่างเช่นแก้วใสนะคะ 2 ตัวกลางโปร่งแสง เช่น กระเบื้องกรองแสงนะคะ และ 3 นะคะ ก็คือวัตถุทึบแสงนะคะ ก็อย่างเช่นลังกระดาษนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวกลางของแสงตัวแรกกันก่อนนะคะ ที่เรียกว่าตัวกลางโปร่งใส ทำไมเราถึงเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าวัตถุบางชนิดนะคะ เมื่อนำมากันแสงแล้วนะคะทำให้มองเห็นแสงผ่านวัตถุหรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้นชัดเจนนะคะ แสดงว่าวัตถุนั้นยอมให้แสงผ่านไปได้มากนะคะ หรือผ่านได้เกือบทั้งหมดนะคะ เราก็จะเรียกวัตถุที่มีสมบัติเช่นนี้ว่าตัวกลางโปร่งใสนะคะ ก็อย่างเช่นน้ำ อากาศ แก้วใส เป็นต้นนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างของวัตถุนะคะที่จัดอยู่ในตัวกลางโปร่งใสนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นแก้วนะคะแก้วใสนะคะกระจกนะคะและน้ำนะคะซึ่งวัตถุเหล่านี้นะคะเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะเราจึงจัดให้วัตถุเหล่านี้อยู่ในกลุ่มของตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะ ค่ะเรามาดูตัวกลางของแสงตัวที่2กันนะคะนั่นก็คือตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าวัตถุชนิดใดบ้างนะคะที่จัดอยู่ในตัวกลางโปร่งแสงนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าวัตถุบางชนิดนะคะเมื่อนำมากันแสงแล้วนะคะทำให้มองเห็นแสงผ่านวัตถุหรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจนนะคะนั่นแสดงว่าวัตถุนั้นนะคะยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนเท่านั้นนะคะซึ่งเราจะเรียกวัตถุที่มีสมบัติแบบนี้นะคะว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะก็อย่างเช่นกระจกฝ้านะคะกระดาษไขและหมอกเป็นต้นนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างของวัตถุที่จัดอยู่ในตัวกลางโปร่งแสงนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่น กระเบื้องกรองแสงนะคะ ขวดแก้วสีชา และกระดาษแก้วขุ่นนะคะซึ่งวัตถุเหล่านี้นะคะก็จะเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงเนี่ยผ่านไปได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะเราจึงจัดให้อยู่ในกลุ่มของตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ค่ะเรามาดูตัวกลางของแสงตัวที่3กันนะคะนั่นก็คือวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ ซึ่งวัตถุทึบแสงนะคะเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าวัตถุชนิดใดบ้างนะคะที่เป็นวัตถุทึบแสงนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าวัตถุบางชนิดนะคะเมื่อนำมากันแสงแล้วนะคะทำให้ไม่เห็นแสงผ่านวัตถุหรือมองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั่นเลยนะคะแสดงว่าวัตถุนั้นนะคะไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้นะคะซึ่งเราจะเรียกวัตถุที่มีสมบัติแบบนี้นะคะว่าวัตถุทึบแสงนะคะก็อย่างเช่น แผ่นกระเบื้องนะคะแผ่นไม้ถ้วยเซรามิกเป็นต้นนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างของวัตถุที่จัดอยู่ในกลุ่มของวัตถุทึบแสงนะคะก็อย่างเช่น กล่องกระดาษนะคะ แผ่นกระเบื้องนะคะ และ แผ่นไม้นะคะซึ่งวัตถุเหล่านี้นะคะเป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้นะคะเราจึงจัดให้วัตถุเหล่านี้เป็นวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และเพื่อเป็นการทดสอบความรู้และก็ความเข้าใจในเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ดูว่านักเรียนจะทำได้ไหม จะตอบได้ไหมนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนทำได้นะคะ แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาที่นักเรียนเรียนในวันนี้นะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ไปกันเลย โอเค เรามาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ซึ่งจากกิจกรรมนะคะ คุณครูถามนักเรียนว่า ภาพใดเป็นตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งใส และวัตถุทึบแสงนะคะ ซึ่งจากคำถามนะคะ คุณครูก็มีภาพมาให้นักเรียนทั้งหมด 3 ภาพด้วยกันนะคะ แล้วให้นักเรียนเลือกให้ถูกนะคะว่า ภาพใดเป็นตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งใส และวัตถุทึบแสงนะคะ คุณครูจับเวลา 5 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะลูกภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ กระเบื้องใช่ไหมคะกระเบื้องจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะลูก กระเบื้องอยู่ในกลุ่มของวัตถุทึบแสงใช่ไหมคะ เพราะว่ากระเบื้องเป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลยใช่ไหมคะเราจะจัดว่ากระเบื้องเป็นวัตถุที่อยู่ในกลุ่มของวัตถุทึบแสงนะคะ ต่อไปแก้วใส แก้วใสอยู่ในกลุ่มไหนคะ แก้วใสอยู่ในกลุ่มของตัวกลางโปร่งใสนั่นเองนะคะ เพราะว่าวัตถุชนิดนี้นะคะ จะเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะทำให้เรามองเห็นแสงเนี่ยได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายก็คือขวดแก้วสีชา ขวดแก้วสีชาจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะลูก ขวดแก้วสีชาจัดอยู่ในกลุ่มของตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะ ซึ่งวัตถุชนิดนี้นะคะ เป็นวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะทำให้เรามองเห็นแสงเนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ โอเค เรามาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ ถามว่าภาพใดเป็นตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งใส และวัตถุทึบแสงนะคะ โดยคุณครูก็จะมีภาพมาให้นักเรียน 3 ภาพเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วให้นักเรียนทายนะคะว่าภาพไหนจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ มาดูภาพแรกกันพร้อมๆกันเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นภาพจานใช่ไหมคะจานนักเรียนคิดว่าอยู่ในกลุ่มไหนคะ ถูกต้องค่ะจานภาพแรกอยู่ในกลุ่มของตัวกลางโปร่งใสนะคะ เป็นวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปภาพที่2นะคะ นักเรียนคิดว่าอยู่ในกลุ่มไหนคะ เป็นวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ ภาพที่2เป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูภาพสุดท้ายนะคะ เป็นหน้าต่างใช่ไหมคะ ที่มีกระจกกรองแสงใช่ไหมคะ เป็นชนิดของกระจกกรองแสงใช่ไหมคะ ข้อนี้ ก็จะต้องอยู่ในกลุ่มของตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นกระจกกรองแสงที่ยอมให้แสงผ่านมาได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เราจึงจัดให้อยู่ในกลุ่มของตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะ ทำกันได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ถ้าทำได้แสดงว่าเนื้อหาที่คุณครูสอนนักเรียนวันนี้นักเรียนเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะโอเค ครูหวังอย่างนั้นนะคะ ครูหวังให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่ครูสอนนะคะ โอเคค่ะ เรามาสรุปเนื้อหากันนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้เรียนในเรื่องของตัวกลางของแสงใช่ไหมคะ ซึ่งตัวกลางของแสงก็จำแนกออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันใช่ไหมคะ ก็จะได้แก่วัตถุโปร่งใสนะคะ วัตถุโปร่งแสงและวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ ซึ่งวัตถุโปร่งใสนั่นก็คือจะเป็นวัตถุที่แสงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ทั้งหมดนะคะ เช่นพวกแก้วกระจกใสและก็น้ำใสนะคะ ต่อไป 2 ก็จะเป็นวัตถุโปร่งแสงนะคะ หรือว่าตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นวัตถุที่แสงสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็อย่างเช่นกระจกฝ้านะคะ กระดาษไข แล้วก็น้ำขุ่นนะคะ และสุดท้ายตัวที่ 3 ก็จะเป็นวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ ซึ่งวัตถุทึบแสงก็จะเป็นวัตถุที่แสงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะคะ ก็อย่างเช่นหนังสือกำแพง แท่งไม้นั่นเองนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะกับเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ความยากง่าย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆโอเค ถ้ามีนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจในเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถย้อนไปดูคลิปได้เลยนะคะ ทวนบ่อยๆ ทวนซ้ำๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ เรื่องหลายๆ เรื่องที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถทวนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เพิ่มความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูกาซะนะคะ คุณครูก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็ต้องกล่าวคำว่า Terima kasih นะคะสำหรับนักเรียน คนนักเรียนทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของครูจนจบนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจของครูอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำคลิปให้กับพวกเราต่อไปนะคะโอเค สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงจริงๆแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ